มะที่เราฟังทาง วิดีทัศน์แม้ทั้งการฟังเทศน์ลำดับญาณก็จะสรุป เดี๋ยวจะขึ้นจอนะคะ สรุปจากที่เราฟังอันนี้ก็ได้การช่วยเหลือวิทยากรช่วยกัน ถอดเทปออกมา ญาณ16นะคะ เดี๋ยวจะมีขึ้นจอ โยคีเมื่อท่านกลับไปก็อยากจะทบทวนอันนี้เป็นเพียงภาคปริยัติเท่านั้น เป็นเพียงเพื่อที่จะเรียนรู้ศึกษาเพื่อเทียบเคียงเสริมความเข้าใจและความมั่นใจ ในที่สุดเราก็ต้องเพื่อเป็นอาวุธในการที่จะช่วยให้เราปฏิบัติแล้วสิ้นสงสัย ญาณ16มี16ขั้น เทียบเคียงกับวิสุทธิ7ซึ่งในเทศลำดับญาณท่านผู้เกิดอาจารย์ใหญ่ได้เทศแล้วคุณแม่ก็ได้บรรยายแล้ว มีอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค เราเห็นตารางที่ลูกศรเชื่อมโยงกัน ญาณที่1ท่านอ่านตามชาร์ตเลย ก็จะเทียบเคียงไปถึงวิสุทธิ7แต่วิสุทธิ7ข้อที่1คือศีลวิสุทธิและจิตตวิสุทธินี้ ยังไม่ได้เทียบเคียงญาณหนึ่งคือญาณนามรูปปริเฉทญาณ แต่ท่านจะได้ญาณหนึ่งเมื่อ ความเห็นของท่านบริสุทธิ์ สัมมาทิฏฐิ วิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิจึงจะขึ้นวิสุทธิที่3แต่ถ้าศีลท่านวิสุทธิจิตวิสุทธิ ก็จะเอื้อต่อการเห็นถูกตรงตามความเป็นจริง สัมมาทิฏฐิได้ ซึ่งเดี๋ยวจะมีหัวข้อธรรมะอีกอันหลายอย่างที่เทียบเคียงกัน อันนี้เป็นเพียงแค่นำ ภาคปริยัติมาให้ท่านได้ดูเข้าใจ ส่วน อันที่ญาณที่สองท่านดูเทียบเคียงกับวิสุทธิข้อที่สี่กังขาคือความสงสัย กังขาวิจารณวิสุทธิคือสิ้นสงสัย สิ่งที่มาเทียบเคียงหัวข้อเป็นความรู้ของอริยเจ้าซึ่งเราปฏิบัติฟังแล้วเนี่ยเราก็ เวลาปฏิบัติก็ไม่นำมาเพื่อที่จะ คุยกับปริยัติให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วจะเกิดขึ้นเองตามขั้นตอนที่เราปฏิบัติถึง เมื่อเราสิ้นสงสัยแล้วอันนี้ก็จะ ขึ้นสู่ที่จะถึง ญาณที่สามคือ สัมมาสน ญาณ ขึ้นเทียบเคียงกับมัคคามัคคญาณวิสุทธิมรรคก็คือทาง ทางที่เรามาปฏิบัติเนี่ย เป็นทางที่บริสุทธิ์ เพื่อกำจัดกิเลสโลภโกรธหลง เริ่มทำงานแล้ว เป็นภูมิธรรมของอริยเจ้า นะคะ จะเป็นโสดาบันเมื่อผ่านญาณ16ครั้งที่หนึ่งหรือไม่ก็ได้เจริญภาวนาถึง วิสุทธิที่7ก็จะเป็นอริยเจ้าเช่นเดียวกัน แล้วแต่ว่าบางท่านจะเทียบเคียงด้วยญาณ16หรือเทียบเคียงด้วยวิสุทธิ7ได้ทั้งนั้น เป็นภูมิธรรมที่เอื้อต่อกันที่จะให้จิตของเราหลุดพ้นผ่านญาณ16หรือวิสุทธิ7ครั้งที่1ก็ คือโสดาบัน ไปเรื่อยๆครั้งที่2พระสกทาคามีครั้งที่3พระอนาคามีและครั้งสุดท้ายคือพระอรหันต์ อุทยพยญาณเทียบเคียงกับวิสุทธิ7ก็จะเป็นวิสุทธิ7ที่ ยังอ่อนก่อน แล้วก็ยังแก่ก็คือ ชื่อก็ตามที่ฉันเห็นเทียบเคียงนะคะ การได้เห็นการเกิดดับของรูปนามญาณที่4คุณแม่ก็บอกว่าจุลโสดาบัน แต่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ใหญ่ก็เทศว่าญาณที่2ก็คุณท่านคุณอาจารย์ใหญ่ก็ ประเมินให้ว่าจุลโสดาบัน คุณแม่บอกแม่อยากให้ถึงอุทยพยญาณญาณ4ญาณที่5คือภังคญาณ ญาณที่6พยญาณเดี๋ยวจะแปลในแต่อันนะคะเพราะว่าในชาร์ตที่โปรเจคเตอร์เป็นแค่ตัวหัวข้อรายละเอียดนี่อัดเสียงอย่างนี้แล้วในเมื่อปิดหลักสูตรท่านสามารถไปเปิดดูทางเจ้าหน้าที่ได้อัดให้แล้ว นะคะ ญาณที่7อาทินวญาณญาณที่8นิพพิทาญาณ ญาณที่9มุญจิตุกัมมตาญาณญาณที่10ปฏิสังขายานญาณที่11สังขารุอุเบกขาญาณญาณที่12อนุโลมญาณญาณที่13โคตภูญาณเครื่องหมายปีกกา ตั้งแต่ ญาณที่5ถึงญาณที่13จึงเทียบเคียงกับวิสุทธิ7ข้อที่6เพราะการญาณ16 ข้อละเอียดแต่วิสุทธิ7ก็7ข้อแต่ด้วยยังไงก็ตามแต่ถ้าท่านปฏิบัติไม่ว่าจะ ยังไงก็จะมีสภาวะ ตั้งแต่1ถึง13หรือไม่1วิสุทธิ7ถึงวิสุทธิข้อที่6อยู่ดี เขาจะทำงานขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมามัวแต่เวลาปฏิบัติคอยดูว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน เหมือนเวลาเรารับประทานอาหารเขาจะอิ่มของเขา ด้วยขบวนการของ อวัยวะในหน้าที่ใครหน้าที่เขาอาหารก็ถูกย่อยสลายเหมือนกิเลสก็ถูกทำลายไปเรื่อยๆอย่าได้กังวลหรือสงสัยในการปฏิบัติก็จะไม่ถึงขั้นกังขาวิตรณวิสุทธิ เพราะต้องกำหนดว่าสงสัยหนอแล้วอยู่กับปัจจุบัน เมื่อถึงญาณที่13หรือถึงวิสุทธิข้อที่6ข้อที่14คือมรรคคือทานปัญญาญาณหมายถึงแปลว่าปัญญาถ้าฌานหมายถึงเรื่องของสมาธิเพราะฉะนั้นเราตรงนี้อธิบายในเรื่องของปัญญาเพราะเราจะมรรคผลนิพพานเราขับเคลื่อนด้วยปัญญา ศีลสมาธิปัญญานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะอธิบายเรื่องของคุณธรรมของผู้ที่จะ ฆ่ากิเลสได้ด้วยอาวุธอย่างนี้แม้จะเป็นเพียงแค่ทฤษฎีแต่เราก็เท่ากับเรามีแผนที่เดินทาง ถึงเราจะไม่มีทรัพย์พอที่จะเดินทางต่างประเทศไปประเทศนั้นประเทศนี้แต่เราก็ศึกษาประเทศนั้นว่าอยู่ ขั้วโลกเหนือหรือใต้ออกหรือตกนี่คือเทียบเคียงทางโลกเราจะได้มีกำลังใจ เมื่อรู้ทางแล้วเป็นปัญญาที่รู้มรรคแล้ว ผลก็ย่อมเกิด เหมือนเราปลูกต้นไม้ รอวันที่จะออกดอกออกผล นะ เมื่อเอ่ยก็เมื่อนั้นเขาจะทำงานของเขาตามหน้าที่ของเขา เมื่อได้มรรคแล้ว ผลก็จะตามมา จึงมักจะพูดติดปากขอให้ได้มรรคและได้ผลเราต้องได้มรรคก่อนผลจึงตามถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้แล้วเราจะได้ผลไม้ชนิดนั้นๆเหรอนั่นเราต้องลงมือปฏิบัตินะคะ ส่วนเมื่อได้มรรคได้ผลแล้ว จนถึงข้อที่16คือปัจจเวกขณะญาณ3ข้อนี้ขึ้นสู่ญาณ วิสุทธิข้อสุดท้ายที่จะปิดประตูอบายภูมิแล้ว ก็เท่ากับ ญาณทัศนวิสุทธิ ทีนี้คำแปลนี้ในญาณ16ถึงญาณ1ถึงญาณ16ได้จากหนังสือของหลวงพ่อทองตอนไปกราบท่านตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ ได้หนังสือทางสายเอก เล่มดีมากเลยนะคะเคยนำมาให้โยคีดูโยคีสนใจอยู่ที่เชียงใหม่นะคะหลวงพ่อทองตนเองเคยที่เข้าไปปฏิบัติด้วยที่นั่นจะมีคนต่างชาตินะ ญาณที่หนึ่ง ก็หมายถึงเป็นญาณที่ทำให้รู้จักรูปนาม ญาณที่สองเป็นญาณที่เห็นเหตุปัจจัยของรูปนาม ญาณที่สามเป็นญาณที่เห็นพระไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนของรูปนามเมื่อได้ญาณที่สามแล้ว จิตนี้จะขึ้นสู่ญาณที่สี่คือรู้การเกิดดับของรูปนามเพราะญาณที่สี่เป็นญาณที่เห็นความเกิดดับของรูปนามตามความเป็นจริงด้วย เป็นวิปัสสนากรรมฐานขึ้นสู่วิปัสสนาญาณด้วย ว่าญาณหนึ่งถึงญาณสามยังอยู่ในเขตสมถะอยู่ ญาณที่ห้าหมายถึงญาณที่เห็นความดับแต่ฝ่ายเดียวเมื่อเห็นความดับอย่างฝ่ายเดียวเขาก็จะทำหน้าที่เอื้อต่อญาณที่หก เห็นคือเห็น รูปนามนี้เป็นภัย เป็นสิ่งที่อันตรายพาเราเวียนว่ายตายเกิด ญาณที่เจ็ดก็จะเกิดขึ้นเป็นญาณที่ เห็นรูปนามเป็นโทษ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นภัยมันไม่ปลอดภัยเราก็จะเห็นทุกโทษของเขา ญาณที่8ก็จะเริ่มที่จะเบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าไม่หลงไม่วิปลาสหลงในรูปนามขันธ์ห้าว่าเป็นของเราเป็นของสวยงามและเป็นของเที่ยงเพราะว่าพระไตรลักษณ์เนี่ยญาณที่4เขาทำงานแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวเป็นของจริงของแท้โจรก็ปล้นไปไม่ได้เป็นของบริสุทธิ์หมดจดที่เป็นคุณธรรมของอริยเจ้า เมื่อได้ความเบื่อหน่ายในการที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ส่วนใหญ่ผู้ที่ได้ถึงคุณธรรมนี้เขาจะมีความสังเวชและวางเฉยต่อรูปนามได้ก็ขึ้นสู่การที่อยากจะหลุดจะพ้นคือญาณ9เป็นญาณที่อยากพ้นจากการครองรูปญาณ10เป็นญาณที่ขมักเขม้นให้เพื่อให้พ้นจากการครองรูปเมื่อมาถึงวันนี้แล้วโยคีจะไม่ถอยสู้ จะไม่มีที่จะขอลากลับ ไม่เป็นญาณม้วนเสือคุณแม่ไม่เคยเป็นญาณม้วนเสือมีแต่สู้อย่างเดียวจิตนี้เข้มแข็งแน่วแน่องอาจอาจหาญยิ่งกว่านักรบ ที่จะฆ่ากิเลสตนเองชนะตนเอง ญาณที่11เป็นญาณที่พิจารณารูปนามขันธ์ห้านี้เป็นการวางเฉยต่อรูปนาม แต่ไม่ใช่วางเฉยแต่ไม่รู้แต่รู้แต่วางได้ฝึกตรงนี้เข้มแข็งอดทน ญาณที่12เป็นญาณที่รู้อารมณ์ว่ารูปนามเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะก็คืออนุโลมญาณนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะ บรรลุมรรคและได้ผลได้มรรคได้ผล ญาณที่13ก็เป็นญาณที่ตัดโคตร ปุถุชน ให้ขาดออกเพื่อเข้าสู่อริยบุคคล ญาณ14เป็นญาณที่เข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลเป็นกิเลสนี้จะถูกประหารในญาณนี้ โดยการเจริญมรรคผลก็ต้องเกิดคือเป็นญาณที่15เป็นญาณที่อารมณ์นิพพานสืบเนื่องมาจากได้มรรคญาณ16เป็นญาณที่พิจารณาถึงมรรคผลนิพพานที่ผ่านมา ญาณทั้ง16นี้จะเกิดขึ้นมาเองในขณะที่ปฏิบัติในแต่ละญาณก็จะมีปรากฏการณ์ทางจิตเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติ ไปตามลำดับ ไม่ข้ามขั้นอาจจะ1 2 3เป็นต่อเนื่องไปทีละ3ทีละ3จะไม่มีเว้นแต่จะรวดเร็วนี่ได้แล้วแต่บารมี4 5 6 7 8 9 10 11 12สิ้นโคตรปุถุชน13 14 15 16เป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อวานเราได้ฟังแต่พอวันนี้เราได้เห็นตัวก็เอื้อต่อการความเข้าใจคือสุตมยปัญญาและคิดตามคือจินตามยปัญญาแล้วก็จะได้ภาวนามยปัญญาเมื่อท่านกลับไปแม้ทั้งรอบต่อไปในวันนี้เป็นวันที่6ก็ยังมีโอกาสไม่สายเกินไปแต่ถ้าให้ฟังวันแรกโยคีไม่เข้าใจ ต้องปฏิบัติก่อนแล้วเราถึงจะได้มา เชื่อมโยงกันอย่างนี้ ต่อไป ปฏิจจสมุปบาทนะคะ ปฏิจจะเนี่ยภาษาบาลีนะถ้ามีจุดข้างล่างแปลว่าเป็นตัวที่สะกดแล้วไม่ต้องออกเสียงตัวหลังไม่มีจุดก็คือให้ออกเสียงปะติ เสมือนต่อเต่านะคะเป็นตัวสะกดปะติ แล้วก็จะนี่ตัวอักษรไม่มีจุดก็ต้องออกเสียง มีประสะอะสระอะนะแต่ไม่ต้องเขียนภาษาบาลีสมุป บาท นะสมุปแล้วก็บาท ไม่ใช่สมุปปะบาทนะคะ ทีนี้อวิชชา เมื่ออวิชชาก็พาให้เรามีสังขาร คำแปลมีอยู่นี้ตามตัวอักษรไปจนถึง ชรามรณะแล้วก็วกกลับมานี่แหละคือเป็นที่มาที่ผู้ปฏิบัติเนี่ย เบื่อหน่ายในการครองรูปนามขันธ์ห้าเพราะฉะนั้นบางท่านเจริญจิตให้เป็นอริยเจ้าด้วยปฏิจจสมุปบาทซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกรายละเอียดท่านก็จะสามารถที่พอเจ้าหน้าที่จะอัดให้ท่านแล้วท่านสามารถเปิด เห็นแจ้งว่าจะมีเปิดบันทึกใน YouTube มีเทียบเคียงปฏิจจสมุปบาทอีกอันนึงก็ได้จากพ่อบ้านนะคะหนังสือที่เขาไป เข้าอบรมตนเองก็มีเข้าอบรมไม่ว่าจะไปชัดสรุปหัวข้อก็ได้มาจากเวลาไปเข้ากรรมฐานด้วยตนเองอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มีคำอธิบายแต่อาจจะดูยากหน่อยโดยให้เทียบเคียงมีสองแบบนะคะรายละเอียดท่านก็ไปดูต่อต่อไปหน้าที่สี่คืออริยสัจสี่นะคะ อริยสัจสี่เราฟังอยู่เรื่อย นี่ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกท่านสามารถที่จะเจริญจิตให้เป็นอริยเจ้าด้วยการอย่างที่พระองค์ตรัสรู้ ชอบด้วยพระองค์เองคืออริยสัจสี่ เดี๋ยวจะมีให้ท่านดูเขาบันทึกไว้แล้วนะคะ อันนี้ท่านก็ท่องอยู่เรื่อยแต่วันนี้ท่านได้ปฏิบัติท่านก็เห็นทุกข์ ทุกข์ก็คือมีหน้าที่ทำหน้าที่คือให้รู้ สมุทัยภาษาบาลีแปลก็คือสาเหตุแห่งการเกิดทุกข์ก็ให้ละนิโรธคือการดับทุกข์ให้เห็นแจ้งมรรคก็ให้ รู้ทางและให้เจริญคือเดินมรรคบ่อยๆคำว่าเจริญคือทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปคือการภาวนาแล้วก็แยกออกมามรรค8ข้อย่อเนี่ยก็คือตามลำดับทำไมเขาขึ้นปัญญาก่อนสัมมาทิฏฐิ แปลคำแปลตามชาร์ตสัมมาสังกัปโปเมื่อเราดำริจะมาเข้ากรรมฐานความศรัทธาเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่อยู่ที่บ้านที่ท่านลงทะเบียนเข้าหลักสูตรนี้การปลุกศรัทธาเนี่ยมันไม่ใช่บอกแล้วก็ท่านจะศรัทธาทันทีเหมือนความรักที่เรารักใครเนี่ยมันไม่ใช่บังคับกันได้แต่มันเกิดจากหัวใจที่ท่านได้สัมผัสคนอื่นบอกก็อย่าไปเชื่อต้องเชื่อใจของเราที่เรารู้ว่าเราประสบการณ์ตรงเพราะฉะนั้นเขาทำงานของเขาตั้งแต่อยู่ที่บ้านตั้งแต่ท่านสมัครรอวันที่จะมาเข้ากรรมฐานเราไม่กลัวว่าโยคีจะไม่ศรัทธา เพราะมาอย่างนี้มาเกิน 100% นะคะเพราะฉะนั้นตนเองไป อบรมที่ไหนมีบุญเจอโยคีดีๆมีบุญได้เพื่อนร่วมงานที่ขยันแข็งขันให้ความร่วมมือไม่ใช่เป็นการที่เราจะต้องปรุงแต่งมันออกจากใจที่เราใจแลกใจต่อกันทำให้เราได้ใจของเขามา เอาไปใช้กับชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานได้ทั้งนั้น เราต้องซื้อกันด้วยใจ ให้กันด้วยใจให้ด้วยวัตถุแต่ใจไม่ได้ให้ก็ไม่ซาบซึ้ง มรรคมีองค์8ไปถึงในเรื่องของ ศีลและสมาธิ ต่อไปค่ะ อริยสัจสี่ที่จะนำมาเทียบเคียง ทุกข์ เขาจะมีลูกศรมาคือขันธ์ห้า ทุกข์ในขันธ์ห้านะไม่ได้ทุกข์ที่ไม่ได้เงินทองแต่ทุกข์ในขันธ์ห้าเพื่อให้เกิดปัญญาซึ่งขันธ์ห้าแยกไปตามนี้อันนี้เวลาจำกัดนะคะสมุทัยคือปฏิจจสมุปบาทก็ยังเชื่อมโยงกับอริยสัจสี่อยู่ดีสายเกิดนิโรธคือสายดับในเรื่องปฏิจจสมุปบาท มรรคคืออริยมรรคมีองค์8ถ้าอริยมรรคมีองค์8หลายข้อเขายังย่อเหลือศีลสมาธิปัญญาแค่3ข้อถ้ามากไปก็ย่อเหลือสมถะวิปัสสนาแต่ถ้าหาก2ข้อยังเยอะเหลือ1เดียว อานาปานสติ ซึ่งแยกละเอียด16 16จตุกะคือ4อย่างนะคะเพราะฉะนั้นใครบอกว่าหลักสูตรคุณแม่ เป็นคุณแม่บอกแล้วว่า กรรมฐานมี3แบบ สมถะนำวิปัสสนาตาม2สมถะควบคู่วิปัสสนา3วิปัสสนาล้วนๆของหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เป็นข้อที่2คือสมถะควบคู่วิปัสสนา ต่อไปอานาปานสติ16ขั้น เมื่อสักครู่เราทราบแล้วว่าอริยสัจสี่เป็นคุณธรรมของอริยเจ้าแต่ถ้าท่านถนัดในการเจริญปฏิจจสมุปบาทก็เดินปฏิจจสมุปบาทเพื่อตัดกิเลสตัดภพตัดชาติได้เหมือนกันแต่ถ้าท่านคิดว่า มีความละเอียดอยากจะเจริญ จิตเพื่อสู่มรรคผลนิพพานด้วยอานาปานสติซึ่งอานาปานสติแบ่งเป็น4หมวด คือจตุคือ4แล้ว1หมวดมี4นะอานาปานสติในหมวดที่1จะมีลูกศรเชื่อมโยงไปถึงสติปัฏฐาน4ท่านจะเจริญสติปัฏฐาน4เพื่อสู่อริยเจ้าก็ได้หรือจะเจริญโพชฌงค์7ก็ได้ เป็นอริยเจ้าเช่นเดียวกันไม่ว่าอานาปานสติ16ขั้นสติปัฏฐาน4โพชฌงค์7ก็สามารถที่จะไปสู่อริยเจ้ามรรคผลนิพพานได้เช่นเดียวกันสำหรับตนเอง มีจริตที่จะชอบที่จะเจริญจิตในเรื่องของปฏิจจสมบัติสายเกิดสายดับสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเป็นเหตุเป็นผลอันนี้จะทำให้เราเป็นคนมีเหตุผลไม่ข้างข้างคูคูแล้วมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อเพื่อนซื่อสัตย์ต่อเวลา ฝึกอย่างนี้เขาจะสอนเราไปในตัวเพราะฉะนั้นท่าน บางท่านมีจริตอะไรท่านทดลองเอาด้วยตนเองแล้วสิ่งนั้นเอื้อต่อการรู้แจ้งท่านก็นำอันนั้นเป็นอาวุธ ปฏิบัติไปแล้วเนี่ยท่านจะเป็นวิทยากรสอบอารมณ์ตัวเองไปในตัวได้ นะเพราะนั้นจนกระทั่งอยู่บ้านก็ทำได้เป็นวัด อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องนอน กรรมฐานเขา คุ้มครองเราไปตลอดชีวิตจนลมหายใจสุดท้าย นะคะมีประโยชน์มหาศาลเลยนี่คือวิชาของอริยเจ้า จนกระทั่งเชื่อมโยง อานาปานสติหมวดที่2มี4ข้อไปถึงเห็นเวทนาในเวทนาไปจนถึงข้อที่หมวดที่3ก็เห็นจิตในจิต ข้อสุดท้ายเห็นธรรมในธรรมจะละเอียดเห็นสังเกตไหมคะ สติปัฏฐานทั้ง4ข้อนะคะ แทงไปที่โพชฌงค์ข้อที่1เพียงข้อเดียวเมื่อโพชฌงค์ข้อที่1คือสติสัมโพชฌงค์ทำงานท่านไม่ต้องกลัวว่าธรรม วิริยะสัมโพชฌงค์จะไม่เกิดเขาจะทำงานด้วย อานิสงส์ของสติสัมโพชฌงค์จนนั้นเกิดวิริยะสัมโพชฌงค์และปีติเกิดขึ้นเขาจะทำงานเอื้อต่อกันจนถึง มีความสงบกายและใจและเกิดสมาธิในอริยเจ้าไม่ได้สมาธิหัวต่อจนนั่งวางเฉยต่อรูปนามได้อุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็เชื่อมโยงไปถึงวิชาเกิดขึ้นแล้ววิมุตติเกิดขึ้นอานาปานสติอันนี้ท่านสามารถไปสวด ทำวัดเช้าเย็นจะมีบทสวดพิเศษในบทเฉพาะคืออานาปานสติพระกรรมฐานสายวัดป่าท่านสวด พาโยคีสวดอานาปานสติตลอดไม่มีสวดบทอื่นเลยบางแห่งก็สวดแต่ปฏิจจสมบัติอย่างเดียว นะคะบททำวัดเช้าเย็นที่เราทำที่เราสวดไปตามวัดต่างๆไปถือศีลอุโบสถอันนั้นก็เป็นอีกบทหนึ่งที่เรียบเรียงคือเป็นอรรถกถานะคะส่วนบทอานาปานสติเป็นบทของพระอริยเจ้าทุกพระองค์พระพุทธองค์ทุกพระองค์เนี่ยเจริญอานาปานสติ หรือไม่เทียบเคียงอริยเจ้าคือ โพธิปัจจยธรรม37ประการองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ก็ครอบคลุมมากเพราะ37อย่างมีหมดทุกอย่างตั้งแต่มรรคมีองค์8ซ้ำแล้วก็ เป็นหมายเลขเนี่ยเป็นเพียงเพื่อช่วยเราเข้าใจสติปัฏฐาน4 8 บวก 4เป็น12ไปเรื่อยจนถึงสัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7ก็อยู่กับที่ชาร์ตที่เมื่อสักครู่แล้วก็ ในที่สุดข้อสุดท้ายที่โพชฌงค์7บวกแล้ว37ข้อสติสัมโพชฌงค์ไปถึง7ข้อ ความสงบกายใจต่างๆนิพพานก็เกิดขึ้นด้วยวิธี โพธิปัจจยธรรม37ประการก็ได้ แต่เขาทำงานอยู่แล้วแม้ท่านจะเทียบเคียงเจริญสติปัฏฐานสี่ 37 ข้อเขาก็เกิดขึ้นของเขาอยู่แล้ว นะโดยอัตโนมัติแต่เราไม่จำเป็นต้องมารู้ก็ได้แต่เราได้อิ่มแล้วเราได้มรรคได้ผลแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเพียงการเทียบเคียงก็เป็นประโยชน์หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับโยคีที่มาปฏิบัติ แล้วก็เอื้อต่อการปฏิบัติเมื่อท่านกลับไปนะคะ